ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Toyota Hilux Vigo Champ
กลับสู่เบรกที่สองค่ะ กีฬาโดนโดนโดนแน่
โดนยังไง
นี่ไง
อะไรอันนี้คืออะไร
พี่ พี่อุ้มธีราทร
คือใคร
เขาเป็นนักฟุตบอลเลยค่ะพี่แชมป์ค่ะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่
อยู่ทีมอะไร ล่าสุดในศึก เอ เอฟ ซี Champions League หรือว่าฟุตบอลที่เป็นการเอาสโมสรที่เป็นแชมป์
ค่ะ
ในเอเชียแชมป์จากไทยจากญี่ปุ่นจากเกาหลีจากจีน
อืม ค่ะ
ทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดล่าสุดคุณผู้ชมธีราทรบุญมาทันนะครับแบ็กซ้ายของประเทศไทยดังระดับโลก
ค่ะ ใช
เพราะว่าต้องบอกว่าดังสองเด้งฮะ
่ อืม
เพราะว่าการยิงประตูซึ่งยิงผมว่ายากกว่าโรนัลโดอีกนะฮะ
ยิงได้สวยงามมาก
และที่สำคัญที่สุดก็คือท่าดีใจหลังจากนั้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูแบบซ้ำๆเลยว่าท่านี้เป็นที่มาของชื่อโรนัล
ค่ะ โด
อุ้มไม่ใช่โรนัลโดโรนัลอุ้ม
อ่า
อ่า
ก็ทำท่าเหมือนพี่โดไง
ถูกต้องอ่ะจัดไป
อืม
ต้องบอกว่านาทีนี้ทั่วโลกไม่มีใครไม่รู้จักผู้ชายคนนี้อีกแล้ว อุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติไทยของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพราะอะไรน่ะเหรอ ในเกม เอ เอฟ ซี Champions League หรือการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย โดยในรอบแบ่งกลุ่มบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวแทนจากประเทศไทยของเราอยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับทีมแชมป์ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นอย่างกัมบะโอซาก้านัดแรกที่พบกันที่ญี่ปุ่นกัมบะเจ้าถิ่นออกนำไปก่อนจากประตูของฮิโรยุกิอาเบะแต่ในนาทีที่ หกสิบเอ็ด บุรีรัมย์ได้ลูกฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษอุ้มธีราทรปั่นด้วยซ้ายบอลเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงามชนิดที่เรียกว่านายด่านเจ้าถิ่นหมดสิทธิ์รับก่อนเจ้าตัวจะโชว์ท่าดีใจสไตล์คริสเตียโนโรนัลโด แบ่งพลังสร้างความสะใจให้ทั้งตัวเองและแฟนบอลไทยทั้งประเทศ ต่อมาในนัดที่สองของคู่นี้มาเตะกันที่ประเทศไทยเริ่มเกมมาได้เพียงแปดนาทีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ได้ลูกเตะมุมจับตาดูลูกนี้ให้ดีนะครับอุ้มปั่นบอลโค้งเสียบเสาสองเข้าประตูไปอย่างงดงามและเจ้าตัวก็ไม่พลาดที่จะโชว์ท่าดีใจในสไตล์คริสเตียโนโรนัลโดอีกครั้งหลังจบเกมประตูสุดสวยและท่าดีใจของอุ้มธีราทรเรียกความสนใจจากสื่อต่างประเทศถึงขนาดเรียกเขาว่าโรนัลอุ้มความดังของอุ้มที่กระหึ่มไปไกลระดับโลกทำให้ประธานสโมสรอย่างคุณเนวินชิดชอบต้องออกมายอมรับว่ามีทีมในเอเชียหลายทีมสนใจแบ็กซ้ายตัวเก่งอย่างอุ้มอยู่เหมือนกันแต่สำหรับเขานั้นบุรีรัมย์เป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียแล้วอุ้มจะย้ายไปทีมไหนที่ดีกว่านี้ทำไมล่ะในเมื่อเขามีทุกอย่างพร้อมแล้วที่นี่ผมยืนยันว่าไม่ได้ปิดอนาคตเด็กแต่ก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยอุ้มอยู่ที่นี่เขาไม่ใช่แค่นักเตะทั่วไป แต่เขาคือลูกรักของประธานสโมสร ตรงและชัดเจนแบบคุณเนวินสไตล์สมเป็นตัวพ่อของบุรีรัมย์จริงๆและอีกสิ่งหนึ่งที่น่าภูมิใจคือการที่สื่อต่างประเทศให้ความสนใจและตีข่าวโรนัลอุ้มแบบนี้แสดงให้เห็นว่าวงการฟุตบอลไทยกำลังพัฒนาไปไกลระดับโลกนี่แหละครับบอลนอกแค่สะใจบอลไทยอยู่ในสายเลือด
ยิงแบบอุ้มนี่หล่อเลยนะคะพี่
โอ้ยากมาก
ใช่
ยิงอย่างนั้นยากมากเก่งมากนะครับ
แล้วยิงสวยมากเก่ง
คือคือน่าจะซ้อมหนักมากคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือความภูมิใจของไทยในเวทีระดับโลกแล้วก็ฉลาดคือยิงสวยเสร็จถ้าดีใจได้เป็นข่าวไง
ค่ะ นั่นน่ะสิ
ครับผมฉะนั้นนะมาพูดถึงการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ระดับโลกและมอโต้
อืม
จี พี คุณวิว
นั่นเองตอนนี้นะคะทางช่องสามของเราก็จะมียิงถ่ายทอดสดหนึ่งรายการให้เราได้ชมกันอย่างแบบใกล้ชิดเลยบางคนอาจจะไม่ทราบว่าเอ๊ะมอเตอร์ไซค์เขาแข่งกันยังไงแข่งกี่รอบเราดูบางทีเรายังงงเลย
ครับ อ่า ครับ
ตอนนี้เราจะทราบถึงรายละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ
เพราะว่าทางช่อง สาม จะถ่ายทอดสดนะครับ สิบเจ็ด สนามคือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันแข่งกัน
อืม
สิบแปด
ค่ะ
แต่ว่าสนามที่หนึ่งซึ่งแข่งกันที่กาตาร์จบไปแล้วนะครับโดยแชมป์ก็คือทางด้านของวาเลนติโน รอสซี่
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดใครเคยไปดูรอสซี่แข่งเนี่ยนะครับจะรู้ว่า moment หรือว่าช็อตเด็ดของรอสซี่
ค่ะ
คือก่อนที่จะแข่งเดี๋ยวให้ขึ้นรูปให้ดูนะฮะ
ค่ะ
คือพี่แกจะนั่ง เหมือนกับคุยกับรถอะ
อืม
แล้วจะเป็นคือเวลาเดินไปเนี่ย คนจะไม่ค่อยไปมุงคนอื่นคือคนจะมามุงรอสซี่แล้วแกก็จะใส่ headphone ฟังเพลงนั่งสมาธิแล้วคนก็ไปถ่ายรูปเยอะมาก
อืม
ผมกับอนันดาเอเวอริงแฮมเนี่ยมีโอกาสได้ไปชมตอนนั้นก็คือในแคมเปญสิงห์
ค่ะ
World of Speed
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ที่จะพาไปชมก็ลงไปนะฮะปรากฏว่านอกจากผมกับอนันดาแล้วเนี่ยมองไปเนี่ยมีทั้งดารานักแสดงนางงามรวมไปถึง
ค่ะ
นักฟุตบอลที่เป็นแชมป์โลกทุกคนกรูแค่อยากจะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป กับทางด้านวาเลนติโน รอสซี่
อื
นั่นคือความยิ่งใหญ่นั่นคือความศักดิ์สิทธิ์ของกีฬามอเตอร์สปอร์ต
ม ค่ะ อืม
ซึ่งคุณผู้ชมก็คงไม่ต้องจ่ายตังค์มหาศาลเพื่อจะบินไปมาเลหรือว่ายุโรปหรือต่างประเทศ
ต่างประเทศ อืม
เพราะว่าช่องสามอย่างที่คุณวิวบอกทางช่องสาม
ค่ะ
Variety ช่อง
ใช่แล้วค่ะช่อง ยี่สิบแปด หรือว่า สามสิบแปด นั่นเองค่ะ
ก็จะทำการถ่ายทอดสดแล้วก็ได้มีการแถลงข่าวนะครับอย่างยิ่งใหญ่
ค่ะ
ที่ช่องสามของเราจะเจ๋งแค่ไหนแล้วก็ช็อตเด็ดจากสนามแรก
ค่ะ
เป็นอย่างไรสนามสองแข่งกันที่อเมริกาช่องสามถ่ายทอดสดเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะสรุปให้ดูครับว่าแมตช์แรก race แรก ที่เราจัดไป
ค่ะ
มันแค่ไหน การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกที่มันและเร้าใจที่สุดก็คือ MotoGP ปีหนึ่งแข่งกัน สิบแปด สนามทั่วโลกนะครับใครมีคะแนนสะสมมากที่สุดก็จะเป็นแชมป์โลกในปีนั้นๆสนามแรกของปี สองพันสิบห้า นี้แข่งกันที่กาตาร์ครับแล้วก็วาเลนติโน รอสซี่แชมป์โลกเจ็ดสมัยชาวอิตาเลียนที่ผมไปเจอเข้ามาสองครั้งนะครับทั้งที่ประเทศไทยแล้วก็ที่สเปนนี่
Jud Pai.
จนได้เห็นช็อตเด็ดท่านั่งสมาธิก่อนแข่งนะฮะซึ่งสนามนี้โอ้โหสนามแรกของฤดูกาลรอสซี่ก็คว้าแชมป์ไปครองครับแล้วก็นี่แหละครับเสน่ห์และก็ความเร็วของ MotoGP ช่อง สาม ของเรานะครับก็เลยจะประกาศว่าเราจะถ่ายทอดสดอีก สิบเจ็ด สนามที่เหลือนะครับโดยในงานแถลงข่าวคุณสุรินทร์กฤตยาพงษ์พันธ์รองกรรมการผู้จัดการของช่อง สาม ก็บอกว่ามีความสุขมากที่ช่อง สาม จะได้ถ่ายทอดสดการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ทางเรียบที่มันที่สุดในโลกให้คนไทยได้ดูแบบฟรีๆ
ซึ่งไม่ดูคงไม่ได้แล้วนะครับ ไม่เคยได้ดูครบขนาดนี้นะครับ สิบเจ็ด สิบแปด race ทั้งปีเนี่ยเราถ่ายทอดให้ชมโดยตลอดนะครับ
ซึ่งงานนี้นะครับนอกจากผมจะได้เป็นพิธีกรแล้วก็ยังมีอีกสองนักแสดงช่อง สามนะครับที่หลงรักมอเตอร์ไซค์อย่างอาร์ตพศุตม์และกิกดนัยมาร่วมงานด้วยโดยนักบิดในใจของกิกดนัยก็คือรอสซี่เนี่ยแหละครับแชมป์สนามแรกซุปตาของยามาฮ่านะฮะส่วนอาร์ตพศุตม์นี่ชอบฮอร์เก้โลเรนโซนักบิดชาวสเปนนี่ก็เป็นแชมป์โลกสี่สมัยนี่แหละฮะทั้งคู่นี้เพิ่งมาซิ่งที่ประเทศไทยที่บุรีรัมย์เมื่อไม่นานมานี้นะครับล่าสุดคุณผู้ชมครับในการแข่งขันสนามที่สองที่อเมริกามาร์คมาเกสแชมป์โลกคนปัจจุบันวัย ยี่สิบสอง จากสเปนรถเบอร์ เก้าสิบสามเนี่ยแหละครับคว้าแชมป์ที่นี่เป็นปีที่สามติดต่อกันนะครับและหลังจากผ่านไปสองสนามนะฮะคะแนนรวมตอนนี้วาเลนติโน รอสซี่ซุปตานักบิดจากทีมยามาฮ่าก็ยังคงนำเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่นะครับโดยสนามต่อไปจะแข่งกันที่อาร์เจนตินาครับในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า เมษายนซึ่งก็คืนนี้แหละครับทางช่อง สาม เอส ดี Variety ช่อง ยี่สิบแปด หรือ สามสิบแปด ก็จะถ่ายทอดสดตั้งแต่ตีหนึ่งสี่สิบห้าเป็นต้นไปนะครับช็อตเด็ดมีอะไรเดี๋ยวเราจัดไปแน่นอน
อืมคุณผู้ชมสามารถรอชมกันได้เลย
เราถ่ายอีก สิบหก สนามนะครับ
ค่ะ
สุดยอดมากๆ MotoGP คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
และช่วงหน้าช่วงโปรดของคุณวิวแล้ว
เฮียวีฮ่าเราก็จะมีคลิปวิดีโอเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ของวิวนะก็จะเป็นแมวนี่เลยต่อยมวย ดูมวยไปด้วยก็ต่อยมวยไปด้วยอ่า
ของเขาแมวต่อยมวยแต่ของผมจะต้องบอกครับว่าสุนัขเป็นพระเอกบนเครื่องบิน
แมวออกกำลังกาย อ่าจะเป็นยังไง
จะฟินแค่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้าเฮียวิหารในแชมป์จัดไป
จัดไป แมวต่อยมวยเป็นด้วยนะ
ไม่มีอะโกหก
อยากดูหรือเปล่า
แต่วันนี้จะเป็นสุนัขที่จะทำให้คุณยิ้มไปจนถึงสี่ทุ่มสิบห้าตอนดู Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ